นี่คือเหตุผลที่ลีแนะนำคนใกล้ตัวที่อายุเข้าใกล้เลข3 ให้หันมาลองทานไซเลี่ยมฮัสลีจะทำสถานการณ์จำลองให้ดูนะคะ
ให้
สมมติว่านี่คือลำไส้ที่ทานอาหารหลากหลายเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นของมันของทอดหรือหมูกระทะชาบูต่างๆนี่คือการจำลองสถานการณ์การทำงานของไซเลี่ยมเขาจะทำหน้าที่เหมือนเทศบาลค่ะเพื่อนๆที่จะไปคอยตัดต้นไม้ลอกท่อและทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆเทศบาลก็จะทำหน้าที่ทำความสะอาดพื้นที่ตัวเองให้สะอาดสะอ้านใช่ไหมคะไซเลี่ยมฮัสก็เช่นเดียวกันมาในรูปแบบการขับถ่ายของเราให้ง่ายและคล่อง
และ ฮัท เทศบาล ให้ออก
ส่วนการทานไซเลี่ยมฮัสนั้นก็ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่ตักไซเลี่ยมฮัสนะคะ 2 ช้อนชาใส่กับน้ำ 200 ml ทานก่อนมื้ออาหารเช้ากลางวันเย็นค่ะ
ทาน
ปล่อยให้ไซเลี่ยมฮัสพองตัวสัก 10 นาทีก่อนนะ ไม่งั้นอาจจะผายลม หรือท้องอืดในระหว่างวันได้ค่ะ เพียงเท่านี้ไซเลี่ยมฮัสก็จะทำหน้าที่เป็นเทศบาล คอยดูแลภายในเราค่ะว่าพี่ๆท่านไหนเข้าห้องน้ำยากธาตุหนักนะคะ
ค่ะ
น้องแนะนำเลยไซเลี่ยมฮัสจัดไปเลยค่ะสักหนึ่งเอาไว้ชงทานเป็นประจำนะคะ
กระปุก
แล้วจะรู้ได้เลยว่าร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงไซเลี่ยมฮัสคือกากใยแบบธรรมชาตินะคะ
แป้ง
ไม่มีสารอาหารมาจากต้นเทียนเกล็ดหอยถ้าหากพี่ๆท่านไหนมีปัญหาเข้าห้องน้ำยาก
และ
น้องก็แนะนำเลยไซเลี่ยมฮัสค่ะ แปะพิกัดสั่งซื้อไว้ให้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ